ครับบริษัทกรีนพาน่าขอแนะนำ สินค้าเป็น เครื่องปั๊มแรงดันนะครับนำมาใช้สำหรับเป็นปั๊มพ่นหมอกนะครับเป็นระบบพ่นหมอกแรงดันที่ประมาณ 8-10 บาร์ นะครับปั๊มตัวนี้นะฮะเป็นรุ่น 150 GPD นะฮะสามารถจ่ายหัวพ่นหมอกได้ที่ประมาณ 20-30 หัว มันจะมีหัวเบอร์ 1 และหัวเบอร์ 2 นะครับถ้าจะใช้30 หัวแนะนำใช้เป็นเบอร์ 1 ถ้าใช้ 20 หัวถึง 25 หัวแนะนำเป็นใช้เบอร์ 2 นะครับ ตัวตู้นี้เป็นตู้ระบบประกอบสำเร็จรูปขึ้นมาเนี่ยจะมี main breaker ควบคุมการจ่ายไฟ นะฮะมี timer ดิจิตอลในการควบคุมการสั่งเปิดปิดปั๊มนะครับแล้วก็มีตัวปั๊มมีวาล์วไฟฟ้านะครับปั๊มและวาล์วไฟฟ้าใช้กระแสไฟจากหม้อแปลง switching แบบ 24 โวลต์ DC นะครับ ปั๊มเนี่ยกินไฟเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะประมาณ 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นประกอบอยู่ในตู้พลาสติก ใช้ติดตั้งกลางแจ้งมีหลังคาคลุมนะครับการติดตั้งนี่นะครับของเราเนี่ยประกอบไว้ให้แล้วมีการ test เครื่องไปแล้วนะฮะลูกค้ามาซื้อสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ทีนี้มาดูเรื่องการประกอบใช้งานของ สายแล้วก็หัวพ่นหมอกข้อต่อต่างๆนะครับ ในตู้นี้นะจะมีการต่อท่อทางน้ำเข้าและทางน้ำออกของตัวปั๊มไว้ ทางน้ำเข้านะครับก็คือจะเข้าจากด้านล่างนี้ฮะมีเจาะรูไว้เราสังเกตว่าจะมาเข้าที่วาล์วไฟฟ้าก่อนวาล์วไฟฟ้าจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้นเพื่อเข้าปั๊มแล้วก็มีทางออกอยู่ทางนี้นะครับเราก็เจาะรูไว้ให้แล้วว่าสายเนี่ยออกทางนี้เพื่อออกไปจ่ายให้กับ สายพ่นหมอกนะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับก็คือ ในอุปกรณ์ของระบบพ่นหมอกตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นสายชนิด PU นะครับ ขนาด 6 มิล ตัวนี้จะต้องต่อจาก น้ำของประปาบ้านหรือว่าต่อจากแท้งน้ำก็ได้นะฮะแต่ควรจะมีแรงดันเสริมเข้ามาสักหน่อยนึงอาจจะต่อจากปั๊มบ้านก๊อกน้ำบ้านนะครับหรือต่อจาก ตัดต่อท่อน้ำใส่วาล์วนะครับเช่นวิธีการอย่างนี้นะครับนะฮะตัวนี้เราก็ตัดต่อท่อน้ำจากบ้านมีวาล์วคุมสักตัวหนึ่งนะฮะต่อด้วย PVC เกลียวนะครับเข้ามาปุ๊บจะแปลงกลายเป็น ท่อ PU ขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับนะฮะการใช้งานก็คือจะมีวาล์วคุมนะฮะจากที่น้ำบ้านเข้ามาครับใช้เป็นน้ำประปาน้ำสะอาดเท่านั้นนะครับเพราะว่า ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่พ่นหมอกออกมาเป็นหมอกละเอียด เราอาจจะมีการหายใจเข้าไปซึ่งถ้าน้ำมันสกปรกไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต่อมาแล้วเนี่ยจะมาผ่านตัวกรองน้ำซึ่งเป็นกรอง ตะแกรงประมาณ120 ไมครอนนะครับจะเป็นการกรองฝุ่นก่อนที่น้ำจะถูกสูบเข้าไปผ่านวาล์วแล้วก็ผ่านลูกสูบปั๊มน้ำเพื่อไม่ให้มีเศษขี้ผงเข้าไปติดอยู่ในปั๊มทำให้เกิดความเสียหายกับลูกสูบซึ่งปั๊มชนิดนี้เป็นลูกสูบไดอะแฟรม มันก็จะ มีปัญหาได้กับเศษขี้ฝุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่า 120 ไมครอนนะครับ ตอนนี้วิธีการต่อนะครับ สายพวกนี้นะฮะก็คือ ข้อต่อพวกนี้เวลาเราต่อนะฮะตัดด้วยคัตเตอร์แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย เวลาออกนะฮะก็คือใช้กด กดแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับเวลาเสียบก็เข้าอย่างนี้ง่าย ๆนะครับ เสียบเข้าไปให้สุดแค่นั้นเอง ทางนี้ทางน้ำมานะครับ ตัวกรองตัวนี้จะมีลูกศรชี้ที่เห็นตรงนี้นะครับ ทางน้ำวิ่งไป จากน้ำประปาบ้านนะครับ ลูกศรชี้เข้าผ่านกรองและออก ออกเสร็จแล้วไปไหนเข้าทางนี้นะครับ เพื่อจะส่งน้ำเข้าผ่านวาล์วนะครับ นี้เป็นวาล์วที่ควบคุมนะครับ เพื่อกรณีว่าเมื่อสั่งหยุดน้ำแล้ว น้ำที่ไหลมาจากของน้ำประปาในบ้านยังมีแรงดันอยู่ ถ้าหากว่าวาล์วตัวนี้ปิด น้ำก็จะถูกกักในแค่นี้ไม่ผ่านปั๊มแล้วก็ไม่ออกไปที่หัวพ่นหมอกอีกนะครับ จะไม่มีการหยดที่ปลายหัวพ่นหมอก ครับส่วนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการต่อน้ำเข้าเรียบร้อยนะครับ น้ำผ่านทางนี้เข้าขาออกเราก็ใช้ ข้อต่อ สายตัวนี้นะครับจะมีเจาะรูขาออกให้แล้วนะเสียบเข้าไปที่นี่เลยนะครับนะฮะเข้าที่นี่เรียบร้อย ก็จะมาต่อออกเป็นสายแล้วไปออกหัวฉีดนะฮะต่อเป็นก้างปลาต่อเป็นสามทางข้องอได้ทั้งหลายแบบนะครับ หัวพ่นหมอกชนิดละเอียด การพ่นหมอกนะครับ ตัวนี้หัวพ่นหมอกนี่นะฮะเวลาเราจะเอาเข้าออกเนี่ยกด ดึงออกได้เลยนะครับ หัวพ่นหมอกเป็นรูละเอียดนะครับ วิธีการใส่นะครับเสียบไปอย่างนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวจบสุดท้ายสำหรับการพ่นหมอก ก็เหมือนกันวิธีการ นะฮะ ท่อนี้ก็เอาออกได้นะครับแค่นี้เอง ครับการตัดสายก็ใช้คัตเตอร์คมๆตัดแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ติดตั้งเองได้ง่ายไม่ยุ่งยาก การยึดสายเนี่ยไปยึดตาม พื้นที่ของในบ้านอาจจะใช้ cable tie ใช้กิ๊บนะฮะติดกันตามโครงสร้างนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวก็พ่นหมอกได้แล้ว ปั๊มตัวนี้แนะนำว่าต้องใช้หัวพ่นหมอก ที่เบอร์1 30 หัว หรือที่เบอร์2 20ถึง25 หัวนะครับ มาขั้นตอนต่อไป จะเป็นการ set up ตัว timer ที่ timer ตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามี หน้าจอดิจิตอลตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยไฟเข้าแต่ว่า timer ตัวนี้ มี ถ่าน backup นะครับ ซึ่งรักษาความจำอยู่ในตัว ทั้งที่ไม่ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้านะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะดูสังเกตว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งเวลาปัจจุบันนะครับ เวลาปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้ผมสมมุตินะฮะว่าเป็นเวลา 9 นาฬิกานะครับแต่ว่าตอนนี้หน้าจอจะมีสัญลักษณ์ของการถูกล็อกเอาไว้ เรากดปุ่มอะไรเนี่ยทำงานไม่ได้นะครับนะ ให้กดปุ่ม CR เนี่ย4ครั้งนะครับ จะสังเกตที่สัญลักษณ์รูปกุญแจกด 1 2 3 4 สัญลักษณ์กุญแจหายไปแล้วเพราะฉะนั้นปุ่มพวกนี้เรากดปุ๊บมันก็จะสามารถตั้งค่าได้ละนะครับD บวกก็คือวันอันนี้วันจันทร์ วันนี้เป็นวันพุธนะครับกดเลือกไปอังคารพุธนะครับ Wednesday อันนี้ how คือชั่วโมงเราตั้งเวลานี้เป็นเวลา9โมงนะครับกดเดินหน้าอย่างเดียว9โมงนาทีเอา9โมงตรงนะครับ 9.00 ครับ เวลาปัจจุบัน9โมงวันพุธนะครับกด สัญลักษณ์รูปนาฬิกาเพื่อให้เซฟแล้วกลับไปอยู่ในสถานะของหน้าจอปัจจุบันครับอันนี้มันก็จะจดจำแล้ว สังเกตบนหน้าจอจะมีแถบสีดำทึบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของว่าแบตเตอรี่ backup ที่อยู่ในฐานเนี้ยยังมี ปริมาณของแบตเตอรี่เต็ม นานๆไปนะครับประมาณ 3-4 ปีไปเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะจางลงบ้างนะครับนะฮะก็ถ้ามันจางนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันหมด หน้าจอมันก็จะดับไปเลยนะครับแนะนำว่าก็ถ้าเห็นแบตเตอรี่ตัวนี้มีปริมาณน้อยอาจจะใช้วิธีการ ปลดตัวถ่านออกมาแล้วแกะด้านหลังเปลี่ยน แบตเตอรี่เองก็ได้นะครับ มาตอนนี้พอเราไม่ได้ทำการกดปุ่มใดๆบนหน้าจอเป็นเวลา 10-15 วินาที มันจะล็อกเองอัตโนมัติสังเกตว่ามีสัญลักษณ์รูปกุญแจขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีการตั้งค่าอื่นๆต่อไปนะครับก็ให้กดปุ่ม CR นี่อีก 4 ครั้งเพื่อปลดล็อก 1 2 3 4 อันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็มาทำการตั้งค่านะครับตัว P นี่คือโปรแกรมนี้นะครับ สำหรับ Timer Digital รุ่นนี้ จะมีโปรแกรมตั้งได้ถึง 20 ครั้งต่อวันนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายกรณีปั๊มพ่นหมอกตัวนี้นะครับเป็นปั๊มที่มีแรงดันค่อนข้างสูงที่ 8-10 บาร์แนะนำว่าให้ ใช้ปั๊มตัวนี้ เปิดสตาร์ทเครื่องต่อครั้ง นานไม่เกิน 20 นาทีแล้วควรหยุดจุดพักสัก 10 นาทีอันนี้เป็น มาตรฐานที่ทางเราทดสอบมาแล้วว่าจะทำให้ปั๊มมีความทนทานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณลูกค้าผู้เอาไปใช้งานนะครับไปติดตั้งแล้วตั้งค่าของ timer ตัวนี้นะครับ ให้เขียนเป็นชาร์ตในกระดาษไว้ก่อนว่า จะให้ทำงานกี่โมงหยุดกี่โมงทำงานกี่โมงหยุดกี่โมงเป็นช่วงเป็นช่วงทั้งหมด 20 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กดปุ่มปลดล็อก 1 2 3 4มาดูกันว่าเครื่องนี้ได้1 on 1 off 2 on 2 off ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้ได้ 20 ครั้งต่อวันครับ วนกลับมาที่ 1 on ความหมายของ 1 on คือเวลาเปิดครั้งที่ 1 กดอีกครั้ง 1 off เวลาปิดครั้งที่ 1 ยกตัวอย่างเราสั่งเปิดตอน 9 โมงเช้า พอ 1 off 1 on เราตั้งไป 9.00 น. 1 off เราจะให้ทำงานเครื่องนี้นะฮะไม่เกิน 20 นาทีต้องพักนะครับ เราก็จะกดไป 9.20 น. ซึ่งจะทำงานเป็นเวลา 20 นาที เสร็จแล้วเราก็มากดอีกครั้งเป็น 2 on เว้นไปจากเวลาเมื่อสักครู่นี้เป็น 10 นาที จากที่ตอนปิดเครื่องเป็น 9.20 ก็จะตั้งตอนเปิดครั้งต่อไปเป็น 9.30 ซึ่งจะห่างกัน 10 นาที แล้วก็ ตั้งค่าตอน 2 off ให้ทำงาน 20 นาทีก็จะเป็น 9.50 น.นะครับ ลักษณะนี้ก็จะต้องเขียนเป็น แผนผังไว้ก่อนว่า เช่น ตอนเปิดครั้งที่ 1 9 โมงตรง ตอนปิดครั้งที่ 1 9 โมง 20 นาที ตอนเปิดครั้งที่ 2 9 โมง 30 ตอนปิดครั้งที่ 2 9 โมง 50 นะครับ แล้วก็มาตอนเปิดครั้งที่ 3 10 โมงตรงนะครับ ตอนปิดครั้งที่ 3 เป็น 10 โมง 20 แบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทั้งวันนะครับ มันตั้งได้ถึง 20 ครั้งต่อวันนะครับมาลองเซตค่าจริงๆกันดูนะครับ นี่ผมกดปุ่ม ยกเลิกการล็อกหน้าจอเข้าโปรแกรม กดชั่วโมงก่อนนะครับ เราให้ทำงานตอน 9 โมงเช้า นะครับ 9 โมงเช้า 00 น.นะครับทำงานทุกวัน กรณีว่าเราไม่อยากให้ทำงานทุกวันอาจจะวันเว้นวัน กดที่ day นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเช่นอันนี้นะครับ วันนี้ เราไม่เลือกวันอาทิตย์ไม่เลือกวันเสาร์ไม่เลือกนะฮะแล้วก็อันนี้มาเป็นลักษณะว่าให้ทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ นะฮะให้ทำ3วันก็คือจันทร์อังคารพุธ ให้ทำงานเฉพาะ พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ แล้วก็ทำงานวันเว้นวัน ทำงานวันเว้นวันอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ทำเฉพาะวันจันทร์ทำเฉพาะวันอังคารเนี่ยฮะ เสร็จแล้วก็กดวนไปจนกว่าจะถูกใจว่าจะให้ทำวันไหน อันนี้คือทำทุกวันนะครับ กรณีลักษณะอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้ว มักจะเลือกทำทุกวันก็ให้ขึ้นสัญลักษณ์ของวันนี้ให้ครบทุกวันครับ อันนี้เราตั้งค่าว่า1 on คือตอนเปิด 9 โมง กด P อีกครั้ง 1 off นะครับ เราก็กด how นี้ก่อนเลยฮะ ก็คือไปที่ 9 โมงครับ 9 โมง เวลาเมื่อกี้ให้ทำงานเป็นเวลา 20 นาที คือตอนปิดอีก 20 นาทีถัดไปจะปิดครับ ก็กดไป 9.20 เลยครับ แบบนี้นะครับ ทำงานทุกวันเหมือนกัน ก็กด P ก็จะเป็นโปรแกรมที่2เมื่อสักครู่มัน ทำงานเวลา 20 นาทีมันก็จะหยุดตอน 9:20 เราก็จะพักเป็นเวลา 10 นาที กดชั่วโมงขึ้นมาเป็นเวลา นะฮะ 9 นาฬิกาแล้วก็นาทีก็บวกเข้าไปอีก 10 นาทีก็จะเป็น 9:30 9:30 ครับก็ทำงานทุกวันกด P ครั้งเป็น2 off โปรแกรมครั้งที่2ที่เปิดทำงานตอน 9:30 จะให้ไปหยุดตอน 9:50 นะครับ กดไป 9:30 เป็น 50 ครับ 9:30 หยุด 9:50 ครับก็ครั้งต่อไปครั้งที่3นะครับก็ พอหยุดทำงานของครั้งที่2ตอน 9:50 เปิดอีกครั้งหนึ่งห่างไปเวลา 10 นาทีก็จะเป็น 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาตรงตอนเปิดทำงานทุกวัน กดโปรแกรมตอนปิดนะฮะครั้งที่3ก็คือจะให้หยุดตอน 10 นาฬิกา 20 นาที 10 นาฬิกา 20 นาที โอเคตามนี้นะครับทำงานทุกวันอันนี้เป็นการ สาธิตเบื้องต้นว่าให้ตั้งโปรแกรมสัก3ช่วงนะครับอันนี้เราก็กดสถานะหน้าจอปัจจุบันให้มันเซฟจำ เวลาปัจจุบัน 9:07 น.นะครับวันพุธสถานะ auto เมื่อถึงเวลา 9 โมงของพรุ่งนี้นะครับมันจะทำงานนะครับ แล้วก็ 10 โมงเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนาฬิกามันถึงเวลา 10 โมงมันจะทำงานหรือว่า 9:30 น.ก็จะทำงานแล้วนะครับ ลักษณะตอนนี้เรากลับมา เช็คว่าเราได้ตั้งแล้วมันมีการจำแล้วหรือยังเข้าไปที่โปรแกรม โปรแกรมที่1เราตั้งไว้ให้เปิดตอน 9 โมง ตอนปิด 9:20 นะครับแล้วก็มาเปิดอีกครั้งตอน 9:30 แล้วก็ปิด 9:50 เปิดอีกครั้งตอน 10 โมงตรง ปิดตอน 10:20 ลักษณะนี้นะครับคือทำงาน 20 นาทีแล้วต้องหยุดพักเครื่อง 10 นาทีครับอันนี้เราก็กลับมาอยู่สถานะหน้าจอปัจจุบันนะครับ ถ้ามันอยู่สถานะออโต้จริงๆตอนนี้ถ้าเราจ่ายไฟเข้านะครับปั๊มน้ำทำงานทันทีนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายไฟเข้าไป นะครับก็เบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ กรณีว่าการตั้งค่า เราตั้งค่าไม่ถูกใจอยากจะล้างค่าใหม่นะครับใช้ปากกานี้นะครับจิ้มที่ ตัว C นะครับอักษร C พอจิ้มไปปุ๊บทุกอย่างก็เกิดเริ่มต้นเป็น00เหมือนตอนที่เครื่องใหม่เลยนะครับตอนนี้หน้าจอมันหน่วงเวลาสักพักมันก็จะล็อกแล้วตอนนี้กดอะไรไม่ได้แล้วนะครับ มาดูวิธีการเปิดแมนนวลนะครับเปิดแมนนวลก็คือเราตอนนี้สัญลักษณ์ล็อกขึ้นละก็กดปลดล็อกหน้าจอ ครับพอกดแมนนวล ให้ดูสถานะตรงนี้ครับว่า auto นะครับพอเรากด manual เป็น on แสดงว่าปั๊มทำงานทันทีนะครับปั๊มทำงานทันทีแล้วก็เมื่อดูว่าพอใจแล้วนะครับจะให้ปั๊มหยุดกดไปหาคำว่า off ปั๊มหยุดแล้วนะครับเมื่อปั๊มหยุดเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดให้กลับมาอยู่สถานะ auto เมื่อถึงเวลาที่นาฬิกาเราตั้งไว้ว่าให้ทำงานตอนไหนตามโปรแกรม มันก็จะทำงานถ้าหากไม่มีคำว่า auto ขึ้นเราลืมกดนะฮะไม่ให้มาอยู่สถานะ auto ปั๊มจะไม่ทำงานครับณตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไฟเข้าปั๊มเนี่ยเราตั้งไว้ตอน9โมงนะฮะไปหยุดตอน9โมง20จริงๆปั๊มต้องทำงานแล้วแต่นี่เราไม่ได้จ่ายไฟเข้าครับ โอเคก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานนะฮะที่ปั๊มพ่นหมอก แบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปต่อไปนะครับกรีนพลาน่ามีสิ่งดีๆนำเสนอครับขอบคุณมากครับ